สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกรอบบ่ายเนาะค่ะ ตุ้มหวาพากินเย่เอ้าพูดสิ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเลยอ่ะ ถึงยามคืนมื้อนี้แล้วค่ะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะ คือหาหยังโอ้อยากกินอีหยังแซ่บๆเด้ว่าก็เลยคิดหาของว่างเป็นผลไม้ก็เลยไปซื้อทุเรียนมาได้มาสามหน่วยนะจ๊ะสามหน่วยนี่ตกอยู่ ประมาณแปดโลสองหรือแปดโลสามนี่ละจ้ะก็เลยว่าเอ้ย ไหนๆเขาก็เริ่มคลิปแล้ว เอาคลิปกินทุเรียนมาฝากพี่น้องก็นะ เดี๋ยวมันเบิดฤดูกาลแล้วมันสิบ่ได้กินเนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเฮาสิมาแกะทุเรียนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าแปดโลนี่เฮาสิได้หลายปานใดเนาะค่ะนะแปดโลนี่สามหน่วยนี่ตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าเฮาสิได้หลายปานใดเนาะมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวสิเอาถาดมาตั้งเอาหยังมาตั้งแล้วสิมาแกะหน่วยนี้ให้เบิ่งกันก่อนเนาะค่ะเนาะ มา มาค่ะ มาเริ่มแกะทุเรียนกันเลยเนาะค่ะเนาะ อุ้ย ดูวะ ลูกไส้ข่อยก็นั่งเงียบบ่ปากบ่เว้าคลิปนี้สงสัย
นอน
ง่วงนอน โอ้ มีดูว่าพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก อ่ะหนึ่งพูวางกันเลยนะคะ อืมเหลืองดีคักบุกทุเรียนแหม่ สมราคาเพิ่นอยู่ดอกค่ะไปไปพ้อคนขายทุเรียนกับใจดีใจดี
อืม
อืมชิมก่อนอืม แซ่บแซ่บ หาหมองวางกันเด้อค่ะ อืม
เดี๋ยวก็เนี่ยนะ
ครับโอ้หน่วยนี้ก็ได้หลายภูใช่ปะ ภูนี้ไม่มี ว้าว ผีอีกนี่เพิ่นเบิ่งเพิ่นกรีดตะเลือดนะพี่น้อง <laughs> ซิมก่อน
เดี๋ยวมานะ
รอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ป้อนนะลูกนะ
แต่ไม่อะไรคนนี้
ครับเดี๋ยวแม่ปานให้กินเอง อืมแซ่บแซ่บ หวานมันแห้งครับ หน่วยหนึ่งได้ค่ะเนี่ย พี่น้องสิบ่เห็นเนาะ ขึ้นมาทางนี้
เห็น
หน่วยหนึ่งได้ตั้งสี่ภูบักใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ โอ้แกะยากอยู่เด้อพี่น้อง เอาสันเดี๋ยวเฮาสิ stop แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิแกะแล้วก็วางเฮียงกันไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะมันสิได้ เห็นกันชัดๆเนาะค่ะ เต้นเต้นนี่ละจ้ะ สามหน่วยได้ทั้งดีแล้วก็ได้ทั้งขี้ห้าง ได้บ่หลายปานใดนี่น่าจะเหลือประมาณจักสองโลได้บ่ฮอดดอกสองโลนี่เพราะว่าเปลือกทุเรียนมันหนาจ้ะว่าแม่นได้ทุเรียนดี <laughs> แถมบาดมืออีกต่างหากด้วยโอ้ยทุเรียนบาดมือจะกระปอกเป็นบ่เป็นหรอกจ้ะเหมือนจะเป็นทุเรียนอ่อนน้ำเลยค่ะเหมือนมันบ่ค่อยแก่จักเท่าใดเนาะอ่ะบัดนี้เฮามาซิมกัน
มา
รสชาตินุว่าชิมอ่ะเอาเปียงนี้ก่อนนะลูกเนาะ
อย่างตัวเองนะ
ครับ มาเฮามาซิมกันมันก่อนเนาะ
มา
ในก็ใหญ่เนี่ยจักหน่อยอยู่ดอกจ้ะอ่ะ
โอ้
ชิมดูเถิบมาให้ให้ผู้ชมเห็นด้วยลูกอืม
อืม
อืม
อร่อย
บอกแล้วค่ะ อืมแต่แซ่บค่ะ หวานมันแซ่บทุเรียนจันทร์ค่ะ อืม แซ่บเลย อือหือ อร่อยมากหวานไหมลูก
อร่อย
อืม รสชาติได้แล้วจ้ะแซ่บ อืม ขอบคุณครับ ให้เพิ่นเบิ่งกรอบนอกนุ่มในให้ค่ะ แต่ปากก็ว่าได้นุ่มนอกนุ่มใน มักกิน แต่รสชาติได้แล้วค่ะดีกว่ามันแข็งกินไม่ได้เนาะ รสชาติผ่านได้อยู่เอาอีกไหมครับ เอาอีกเนาะ หนูว่าแซ่บหลายหนูว่า กินน้ำพร้อมนะ ลูกซ้ายข่อยนี่บ่อีหลีบ่กินยังมักง่ายเนี่ยอ่ะลูกอ่ะ นี่นะแม่วางตรงนี้นะ กินเลย อืม ครับค่ะ หวาน
น้ำด้วย
หวานมัน นิ่มอ่ะ อืม ครับบ่ บ่เสียใจค่ะเสียใจแต่ว่าได้เปลือกหนาแห้งมากแล้วเลือกบ่เป็น <laughs> แต่อร่อย อร่อยนะ อืมเป็นไง อืมอืม อืม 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 หอมอ่ะ เม็ดยังเป็น สีขาวอยู่แล้วเนาะค่ะอืม อืมอ่ะทิชชู่ลูกเช็ดมือด้วยนะ มักค่ะน้องมักทุเรียนแห้ง แม่กับมักแห้งคือกันจ้ะ ปากให้เบิ่งสิเลยเนาะพี่น้องดูว่า แซ่บ นิ่มอยู่นิ่มจักหน่อยนึงแต่ก็แซ่บอยู่ได้อยู่ค่ะ ฝากหน่อยเด้อค่ะ ฝากช่องตุ้มหวาพากินหน่อยเด้อค่ะอันแม่เนี่ยซื้อตุ่มลูกนะซื้อหนูหวาค่ะก็เลยเป็นตุ้มหวาพากิน ผักลาย อืม อืม
อืมเดี๋ยวก็ลงมา
น่าลูก อืม
เดี๋ยวก็ลงมา
อืม อ่ะ
เดี๋ยวก็ลงมาวะเดี๋ยวตักมาค่ะ
ครับครับ อืมหน่วยนี้
เฮ้ยมีคนมาแน่นอนเลย ข้าวหวานอ่ะ
กินก่อนลูกแล้วค่อยพูดนะ มักลอง
ข้าวหวานมาแน่นอน
อืมก็ไปโทรหาเพื่อน อืม แซ่บค่ะสรุปก็คือแซ่บ
เอ้ยแล้วเฉย
ผ่าน อืม ได้อยู่ประทับใจ อร่อย เบิ่งหน่วยเพิ่นมุนทั้งนี้ลง แกะบ่ดี เบิ่งในมันทั้งในเบิ่งก่อน เป็นไง
อืม อืม
ในน้อยๆหนึ่งพี่น้องแต่ว่ามัน เหมือนมัน ยังอ่อนอยู่อ่ะ แต่รสชาติแซ่บเด้มัน หวานมัน กินดีคือกันไว้มอน อร่อย ในราคา คืออยากเฮ็ดเนาะค่ะกับลูกลูกชายก็มัก มัก YouTube มัก TikTok มันหยังเพิ่นแน่ดูเพิ่นมัก ก็เลย เฮ็ดคลิปกินเบิ่งกันน่าซั่นว่า ลองหาแนวเดียวๆหาแนวมากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อืมแซ่บ อืม อืม
โอ้ โอ้ยมาตุ้ม
อืมอร่อยกินอันนี้ให้หมดเลย พอ อิ่ม ทุเรียนกินในนิดเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ นะ อืม
วันนี้อิ่มนะ
ตุ้มว้ากอ่ะ นะกินน้ำก่อนนิดนึงนะ ตุ้มว้ากลับมาฝากคลิปนี้เนาะค่ะคลิปกินบักทุเรียนเปิดบักทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งนะ พอหอมปากหอมคอแต่ก็สรุปว่าแซ่บแซ่บหลายแต่ก็เปลือกหนาไปหน่อยนึงแต่ก็รสชาติได้อยู่ค่ะมันหวานแซ่บเนาะค่ะจังใดก็ ฝากพี่น้องเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้คลิปตุ่มกับหวานในเด้อค่ะ ตุ่มกับวานี่ก็สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะเสียงเพิ่นกินน้ำเอกลักษณ์คักเอือกเอือกเอือกอยู่ตั้งเป็น ก็ฝากในเด้อค่ะฝากคลิปตุ้มหวาไว้ในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ซอยกันในเด้อค่ะยังไงกะตุ่มกับหวากะขอไปก่อนนะลูกเนาะไปสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ